เรื่องสยองขวัญ เรื่องร้านของเล่น ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongthai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ เมรีสาวใหญ่วัยเลยสี่สิบปี เดินด้วยความเร่งรีบออกจากที่ทำงานในเวลาพักเที่ยง ซึ่งก็เหมือนกับพนักงานทุกคนที่อยู่ในอาคารสูงเสียดฟ้า ที่มีแต่ความหรูหราและทันสมัย ทุกคนต่างพากันไปกินอาหารกลางวันจากร้านต่างๆ ซึ่งตั้งเรียงรายริมถนน ไม่ว่าจะเป็นร้านมีเครื่องปรับอากาศและร้านธรรมดา มนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่ชอบร้านติดแอร์แบบอาหารจานด่วน แม้ว่าราคาต่อหนึ่งหน่วยจะค่อนข้างแพง แต่ก็ยังเป็นที่นิยมเพราะสะดวกและรวดเร็ว เมรีตาลุกวาวที่เห็นนิพาพันธ์ครีเอทีฟสาวสวย เรือนร่างเซ็กซี่ ซึ่งเป็นขวัญใจจากบรรดาชายหนุ่มทั้งบริษัทที่เธอทำงานอยู่ และบริษัทอื่นๆ มักจะแวะเวียนมาขายขนมจีบ ผู้ชายคนอื่นเธอไม่สนใจ แต่เจ็บปวดที่ปวิน หนุ่มใหญ่เจ้าของบริษัท อายุเท่ากับเธอ ซึ่งเป็นม่ายเมียหย่า เขากำลังเป็นที่หมายปองของบรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ รวมทั้งเธอซึ่งเป็นเลขาส่วนตัว จ้องที่จะงาบเขาเช่นกัน ปวินหล่อ รูปร่างดี ใบหน้าอ่อนเยาว์กว่าอายุจริง และรวยมหาศาล เมรีจ้องเขาตั้งแต่เข้ามาทำงานวันแรก แต่เขามีครอบครัวแล้ว แม้ว่าเธอจะพยายามยั่วยวนบ่อยๆ แต่เขาไม่สนใจ เธอจึงสร้างสถานการณ์ให้เขากับเมียเลิกกัน เมื่อแผนสำเร็จ เมรีก็มุ่งหมายว่าจะจับเจ้านาย แต่เขากลับให้ความสนใจนิพาพันธ์จนถึงขั้นนัดกันไปกินข้าว หรือไปเที่ยวหลังเลิกงาน แม้แต่อาหารกลางวันก็ควงคู่ไปกินด้วยกันบ่อยๆ ถ้าเขาลงเอยกับครีเอทีฟสาวคนนี้ ก็หมายความว่าสิ่งที่เธอทำเป็นแค่เพียงอากาศธาตุ นางนิพา ฉันไม่ยอมให้แกชุบมือเปิบหรอก สาวใหญ่กำมือแน่น เมื่อเห็นปวินกับนิพาพันธ์ควงคู่กันไปในร้านอาหารชื่อดัง เธอวางแผนที่จะจัดการให้คนทั้งสองแยกจากกัน ว้าวพี่เมรี ไปกินข้าวที่ไหนครับ สาวใหญ่สะดุ้งเมื่อเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งร้องทัก กินแถวแถวนี้แหละ ถ้าอยากจะปาร์ตี้ส้มตำก็เชิญนะครับ ผมกับเพื่อนๆ สั่งร้านแซ่บเสมอไว้แล้วตำถาดอร่อยสุดๆเลย รับรองว่าถ้าพี่ได้กินนะ เข้าห้องน้ำไม่ต้องนั่งนาน รวดเดียวจอด เธอไม่ต้องพูดให้พี่กินข้าวไม่ลงหรอกนะ ไปไปไปพี่รีบ เมรีไม่สนใจคำชวนของเพื่อนร่วมงานหน้าทะเลน เธอชนไหล่เขาแล้วเดินไปด้วยความเร็ว ชายคนนั้นมองตามพร้อมกับยกมือเกาหัวแกรกๆ เขาเป็นอะไรวะ จะรีบไปกินลาบเลือดหรือไง น่ากลัวจริงๆ ช่างเถอะ สาววัยทอง เลือดจะไปลมจะมา ชายหนุ่มส่ายหน้าน้อยๆ แล้วไปที่ร้านส้มตำเจ้าอร่อย ที่เพื่อนๆ นั่งล้อมรอบโต๊ะกลม ที่วางส้มตำถาดจานเด็ด และอาหารอีสานจำนวนหนึ่ง ที่กำลังส่งกลิ่นหอม จนน้ำลายสอ เมรีเดินเข้ามาในซอยเล็กๆ ความกว้างแค่เพียงผู้คนสวนกันได้เท่านั้น สองข้างทางมีร้านขายของต่างๆ ทั้งของกินของใช้ เสื้อผ้า เครื่องประดับ และร้านของเล่น เมรีมองเข้าไปในร้านที่ป้ายเขียนว่า ร้านของเล่น แต่ประตูหน้าร้านซึ่งเป็นเหล็กถูกดึงไว้ แค่เพียงครึ่งเดียว ลูกค้าไม่อาจเข้าไปได้ จู่ๆมีใครบางคนดันประตูเหล็กขึ้น เสียงดังคลืดคลาด เมรีสะดุ้ง ถอยหลังด้วยความกลัว ต่างจากคนที่เดินผ่านไปมา ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ อุ๊ย ตกใจหมดเลย เชิญเข้ามาก่อนครับ ชายวัยไล่เลี่ยกับเธอ แต่ผอมสูง แก้มตอบ เขาสวมเสื้อมีฮูดสีดำเก่าๆ และเขาเชิญให้เธอเข้าไปในร้าน ฉันไม่ซื้อของเล่นหรอกนะ ไม่รู้ว่าจะซื้อไปให้เด็กคนไหน ของเล่นร้านนี้ไม่ใช่ของเด็ก แต่สำหรับผู้ใหญ่ ให้เป็นของขวัญของฝาก ฉันจะซื้อไปฝากใครล่ะ ยังไม่มีคนเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าวันเกิดก็ยังไม่มีเลย ของเล่นร้านผมพิเศษกว่าร้านอื่น คือลูกค้าซื้อไปให้คนที่เกลียด ฮะ ซื้อไปให้คนที่เกลียด เมรีตกใจเมื่อรู้ว่าของเล่นในร้านนี้สำหรับซื้อไปให้คนที่เกลียด คืออะไรกันแน่ ชายเจ้าของร้านหัวเราะเบาๆ <laughs> ของฝากสำหรับคนที่เราเกลียด เราเกลียดเขา แล้วเราจะซื้อให้ทำไมคะ ให้คนที่รับย่อยยับไงครับ ทำได้หรือคะ เมลีถามเสียงดัง เมื่อได้ยินเจ้าของร้านที่มีท่าทางน่ากลัว บอกว่าคนที่ได้รับของขวัญจะย่อยยับ มีอะไรบ้างที่ของในร้านนี้จะบันดาลไม่ได้ ทุกชิ้นล้วนแต่มีอันตรายทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าคุณจะใจกล้าพอที่จะซื้อไปหรือเปล่า ฉันไม่เชื่อหรอกว่าทำได้อย่างนั้นน่ะ ผมรู้ทุกคนที่ได้ยินเรื่องที่ผมเล่าให้ฟัง ก็ไม่เชื่อทั้งนั้นแหละ แล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรเล่าว่าไม่ถูกหลอก เธอถามเพราะยังลังเลว่าจะถูกหลอกให้เสียเงินฟรีๆ เจ้าของร้านหน้าตอบ หัวเราะเบาๆ <laughs> คุณเกลียดสัตว์ตัวไหนบ้าง หมาข้างคอนโดชื่อไอ้ดำ มันเห่าฉันทุกครั้งที่เดินผ่าน เธอตอบทันควัน เพราะเกลียดชังเจ้าหมาจรจัดตัวใหญ่ ที่แม่ค้าร้านข้าวเลี้ยงไว้ มันเป็นมิตรกับทุกคน แต่กลับเกลียดเธอจับใจ นั่นแหละคือหนูทดลองความเกลียดชังของคุณ ฉันจะทำอย่างไรกับมัน เอาสิ่งนี้ไปให้มันกัดเล่น ไม่เกินสามชั่วโมง เจ้าหมาตัวนั้นก็จะชักดิ้นชักงอ นอนตายอย่างสิ้นแรง เขาส่งกระดูกปลอม ซึ่งทำจากแคลเซียมอัดแท่ง ให้เมลีชิ้นหนึ่ง โดยกระดูกชิ้นนั้นบรรจุถุงพลาสติกสีเข้ม มันเป็นอันตรายไหม เขาส่ายหน้า ยิ้ม แล้วทำตาเจ้าเล่ห์ คุณลองเอาไปให้มันแทะเล่น แล้วจะรู้ผล พรุ่งนี้มารายงานผมด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีอันตรายฉันจับกระดูกก็ได้รับอันตรายด้วยสิคะ ไม่มีอะไรหรอกนะโปรดเชื่อใจผม ฉันจะลองดูก็แล้วกันว่าเป็นยังไง คุณจะสมหวังกับความเกลียดชัง <laughs> เมรีเย็นวาบไปทั้งตัว เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะจากชายคนนั้น น่ากลัวเสียจนต้องรีบออกมาจากร้านแห่งนั้น ความตื่นเต้นที่จะรู้ผลว่าสุนัขสีดำตัวนั้นเป็นอย่างไร เมลีลืมกินอาหารกลางวัน แล้วยิ้มสะใจเมื่อเห็นนิพาพันธ์คลอเคลียกับปวิน เธอมั่นใจต่อคุณภาพของเล่นว่าจะจัดการกับผู้หญิงคนนี้ให้มวยมอด แกจะต้องตาย นางนิพาพันธ์แม้ว่าจะไม่ได้กินอาหาร แต่เธอกลับสดชื่น มีพลังอย่างประหลาดที่จะทำงาน และรอเวลากลับบ้านด้วยอาการกระวนกระวายใจ เย็นนี้ไปกินหมูกระทะกันไหมครับพี่เมรี ชายคนเดิมเมื่อตอนกลางวันชวนสาวใหญ่ไปกินหมูกระทะ ซึ่งเธอยิ้มจนน่ากลัว แม้แต่เขายังถอยกรูด ดวงตาคู่นั้นวาววับเป็นประกาย เหมือนกับดวงตาปีศาจร้าย ไม่ล่ะ พี่มีงานสำคัญที่ต้องทำ เออ เชิญตามสบายครับ จ้ะ ฉันกลับก่อนนะ ครับ พี่ไปตายที่ไหนก็ไปเถอะ ผมกลัว ชายหนุ่มพูดในใจเท่านั้น แต่ไม่กล้าพูดออกมา เพราะกลัวเธอจะโกรธ เขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่น่ารักเหมือนที่ผ่านมา เธอมีอะไรบางอย่างซุกซ่อนไว้ ซึ่งคงไม่ใช่เรื่องดี เมรีลงจากรถเมล์ด้วยความรีบร้อน ทักทายกับเพื่อนร่วมคอนโดอย่างร่าเริง ทุกคนแปลกใจ เพราะปกติเธอไม่เคยสุงสิงกับใคร นอกจากยิ้มเท่านั้น สาวใหญ่สะดุ้งกับเสียงหมาเห่าของหมาดำกล้ามใหญ่ มันยืนจังก้าตาลุกวาว แยกเขี้ยว ตั้งท่าจะกระโจนเข้าใส่ ถ้าเป็นเมื่อก่อน เธอคงตกใจจนขวัญหนีดีฟอมองหาทางรอด แต่ครั้งนี้กลับยืนตัวตรง จ้องหน้ามันอย่างไม่ลดละ มาแล้วหรือไอ้หมานรก คราวนี้ถึงจุดจบมึงแน่ เอานี่ไปกินซะ ไอ้หมาผี เธอโยนกระดูกมหาภัยไปตรงหน้า เจ้าหมาสีดำสะดุ้ง ทำท่าตกใจ มันมองกระดูกปลอมด้วยอาการรีรีรอรอ กินสิวะ กินเลย เธอลุ้นชั่วครู่ กระทั่งเจ้าหมาดำคาบกระดูก แล้ววิ่งจากไปราวกับกลัวใครแย่ง สาวใหญ่หัวเราะชอบใจ แล้วเข้าไปในคอนโดด้วยใจเริงรื่น รุ่งเช้าเธอแทบกระโดดตัวลอย เมื่อรู้ว่าหมาดำตัวนั้นตายแล้ว เธอรู้ว่าเจ้าของร้านของเล่นพูดจริง ก่อนจะเข้าบริษัท เธอแวะไปที่ร้านแห่งนั้น ซึ่งน่าแปลกที่ร้านเปิดเหมือนรอให้เธอมาเยือน สวัสดีค่ะ ร้านเปิดแต่เช้าเลยนะคะ ผมเปิดเพื่อคุณคนเดียวเท่านั้น ทำไมคะ ผมรู้ว่าคุณจะต้องมาที่ร้าน หมาตัวนั้นตายแล้วใช่ไหม เขาถามถึงสุนัขตัวนั้น ซึ่งเธอยิ้มชอบใจ แล้วทำท่ายกมือปาดคอ เจ้าของร้านหัวเราะชอบใจ แล้วผายมือให้เธอเข้าไปในร้าน <laughs> เยี่ยมมาก คุณให้มันตายแบบไหนคะ เมื่อเขี้ยวของมันกัดลงไปในกระดูก ยาพิษที่ฝังอยู่ข้างในก็จะซึมออกมา ทันทีที่มันกลืนกระดูก ยาพิษก็จะแล่นเข้าสู่ร่างกาย ทำให้มันตาย คุณเก่งจริงๆ ฉันเชื่อมั่นว่าคุณทำให้คนที่ฉันเกลียดตายได้ ขอบคุณครับ เอาละคุณเข้าไปเลือกของขวัญของฝากให้ศัตรูเลยครับ ราคาอาจจะแพงกว่าที่อื่น แต่รับประกันความหายนะ คุณจะให้เขาแค่พิการ หรือว่าตายครับ ฉันต้องการให้มันตายค่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ผู้หญิงค่ะ หุ่นดี สวย สูงกว่าฉัน ถ้าอย่างนั้นเชิญทางนี้ครับ เขาพาเมรีไปยังแผนกสตรี ซึ่งมีเสื้อผ้า เครื่องประดับ กระเป๋า และรองเท้า เธอเลือกซื้อเสื้อคลุมยาวสีเข้ม ผ้าเนื้อดี ตัดเย็บอย่างประณีต ฉันจะซื้อเสื้อคลุมตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นบาท มันแพงสำหรับมนุษย์เงินเดือน แต่มันก็คุ้มกับสิ่งที่ได้รับกลับมา ถ้าคุณชอบ ผมจะห่อใส่ถุงทันที ฉันยินดีซื้อ นี่ค่ะเงิน เมลีส่งเงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทให้กับเจ้าของร้าน เขารับเงินเอาไว้ แล้วเอาเสื้อคลุมใส่กล่อง และห่อด้วยกระดาษสวยงาม พร้อมกับบรรจุลงในถุงกระดาษลวดลายน่ารัก เธอรับมาถือแล้วเข้าไปในบริษัท ส่งเสียงทักทายทุกคน ขณะนั้นรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น ร่างกายไม่มีแรง เจ็บภายในลำคอ ขอบตาร้อนเผา เมื่อรู้ว่าเมื่อวานไม่ได้รับประทานอาหารกลางวัน และมื้อเย็นเธอนอนไม่หลับ เพราะตื่นเต้นที่จะซื้อของขวัญหายนะให้แก่นิพาพันธ์ และตอนเช้าก็ลืมรับประทานอาหาร ร่างกายจึงไม่อาจทนทานได้ แต่เธอก็ฝืนที่จะตามหานิพาพันธ์ ขณะนั้นอาการไม่สบายกำเริบหนักแทบไม่มีแรงที่จะก้าวขา เห็นคุณนิพาพันธ์ไหม เห็นค่ะพี่ อยู่ที่ห้องประชุม เพื่อนร่วมงานรุ่นน้องตอบ แล้วก้มหน้าทำงานต่อ อยู่กับใคร คนเดียวค่ะ เมื่อสาวใหญ่รู้ดังนั้น จึงฝืนก้าวเดินเข้าไปในห้องประชุมที่อยู่ห่างไม่กี่เมตร แต่เธอกลับรู้สึกว่าไกล ราวกับเป็นกิโล เธอเดินจนเหนื่อย ทำท่าจะล้มพับลงไปเสียเดี๋ยวนั้น สวัสดีนิพา สาวใหญ่ส่งเสียงแหบแห้งทักทายเพื่อนร่วมงานที่เป็นหนามหัวใจ ครีเอทีฟสาวหันมายิ้มให้ และทำท่าแปลกใจที่เห็นอาการแย่ๆของเธอ สวัสดีค่ะพี่เมรี เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าถึงซีดอย่างนั้นคะ พี่ไม่ค่อยสบาย ช่างเถอะ พี่ผ่านไปร้านร้านหนึ่ง เห็นของสิ่งนี้เหมาะกับวิภา พี่ก็เลยซื้อมาฝาก เธอส่งถุงของขวัญให้วิภาพันธ์ที่รับมาถืออย่างงงๆ และมองหน้าเมรีที่ทรุดนั่งลงกับเก้าอี้อย่างหมดแรง ให้นิภาทำไมคะ คนสวยๆ ก็เหมาะกับสิ่งสวยงามอย่างคุณค่ะ เสียดายเงิน ราคาแพงด้วย อ้าว พี่เมรีเป็นอะไรไปคะ ตัวสั่นเชียว พี่เมรี ครีเอทีฟสาวตกใจที่เห็นเมรีสั่นแล้วฟุบลงไปคิดว่าคงหนาวแอร์และไม่สบายหนักเธอจึงออกมาเรียกให้พนักงานผู้ชายพาเมรีไปนอนห้องรับรองซึ่งอยู่ทางด้านหลังพี่จะไปหาหมอไหมนิพาจะพาไป นิพาพันธ์ถามด้วยความเป็นห่วงแต่เมรีส่ายหน้าไม่ล่ะพี่ขอนอนพักสักครู่คงจะหายพี่ง่วงนอนมากเลยเมรีตาปรือทำท่าจะหลับนิพาพันธ์รู้ว่าเพื่อนรุ่นพี่หนาวจึงเอาเสื้อคลุมซึ่งเป็นของขวัญคลุมร่างเมรีเอาไว้และเธอไปทำงานอยู่ที่ห้องถัดไป แย่แล้วค่ะคุณนิพาแม่บ้านบริษัทวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในมือยังถือไม้กวาดเอาไว้แน่นแต่ดวงตาตื่นตระหนกด้วยความกลัวมีอะไรหรือคะพี่คุณเมรีตายแล้วค่ะฮะพี่เมรีตายแล้วเป็นไปได้ยังไงเมื่อครู่ก็ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่เลยหญิงสาวเสียใจจนเป็นลมกระทั่งฟื้นขึ้นมารู้ว่าเมรีถูกนำศพออกไปจากบริษัทแล้ว ประวินจับมือเธอเอาไว้แน่นผมรู้ว่าคุณเสียใจเรื่องคุณเมรีใครๆก็เสียใจเพราะเธอเป็นที่รักของทุกคนเธอเป็นอะไรตายคะ แพทย์ตั้งสมมติฐานว่าคุณเมรีถูกวางยาพิษแต่ก็จะชันสูตรอีกทีโถพี่เมรีทำไมถึงน่าสงสารอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ ครับเธอทำงานดีไม่น่าตายเลยเราเตรียมตัวไปโรงพยาบาลกันเถอะครับเราต้องช่วยกันเต็มที่เพราะคุณเมรีไม่มีใครค่ะแล้วเสื้อที่คลุมตัวพี่เมรีล่ะคะ ผมให้แม่บ้านเอาไปเผาครับเสื้อคลุมคนตายเป็นอัปมงคล นิพาพันธ์ไม่พูดอะไรเพราะยังคงเสียใจต่อการจากไปของเพื่อนร่วมงานแต่เธอทำได้แค่เพียงส่งใจไปให้เท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่ทำให้เมรีตายก็คือ ยาพิษที่ซ่อนอยู่ในตะเข็บเสื้อคลุมตัวนั้นมันจะออกฤทธิ์เมื่อสัมผัสกับผิวกายของคนใส่หรือเอาไปคลุมเรือนร่างเมรีตายเพราะคิดร้ายต่อผู้อื่นโดยแท้